อือ เจ้ายักษ์เขียวครับ หลังจากวันนี้ไม่ได้ทำงานครับ ก็ จะแกะเจ้าโซลินอยด์ครับ ปั๊มโซลินอยด์ปั๊มนะครับ มาดูครับว่าอาการโหลด อ่า เป็นกับตัวนี้ไหม นี่ก็แกะมานะครับ อันนี้ ช่างก็ เสี่ยตินก็โทรไปหาช่างมานะครับ ช่างบอกว่าให้แก้ไขตัวนี้ดูก่อนครับ ช่างโกเบนะ โทรไปถามนะครับว่า อ่า ล้างเจ้า ล้างตัวโซลินอยด์ตัวนี้ดูก่อนครับ แล้วก็จะมีวิธีการตั้งตัวนี้นะ นี่ก็จะแกะออกมาล้างดูก่อนครับ ถ้าช่างบอกว่า อืม ถ้าไม่หายยังไงเดี๋ยวช่างจะมาดูครับ แต่ดีมากเลยครับ ช่างเขาไม่ห่วงวิชานะ
หืม
ทำการล้างครับ
เลย ตัวไหน
เตโมแน่
สกปรกไหมพี่
มันมีหกเหลี่ยมไหมวะ
อ๋อมันเป็นสปริงอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
อันนี้ลูกนอกครับ เดี๋ยวแกะลูกในออกมาอีกครับ อืม
ติดอยู่นะ
ฮะ ติดอ่ะ อาการนี้มันเป็นรอยใช่ไหมพี่
ติดอยู่
หรือว่ายังไง
ฮะ
หรือว่ามันมีขี้ฝุ่น
อืม
ทุกทีมันไม่ติดอย่างนี้ใช่ไหม มันจะอันนี้เลยใช่ไหม
อืม อืมติดเลย
อืม มีส่วน
โทรหาช่าง
ตินโทรหาช่างก่อนครับ ทำการแกะครับ <coughs> ครับครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครับเย่เลยเย่ข้างในเลยใช่ไหมครับ
YouTube เอ็กดัมซิ่งครับ นี่ก็กำลังโทรปรึกษากับ
แย่แล้วครับ
ช่างโกเบครับ
อ๋อมีสปริงออกมา
แต่ดีหน่อยช่างโกเบเขาไม่ห่วงวีซ่าครับ
ครับ แล้วแล้วทำ
แต่ช่าง
ทำไงครับ
แต่ช่างคนอื่นไม่ได้นะครับช่างคนอื่นเขาก็จะไม่บอกแบบนี้นะอันนี้ช่าง
มันมัน มันโยกได้นิดเดียวใช่ไหมครับช่าง
อันนี้ช่างโกเบเขาก็จะให้แก้ไขสถานการณ์ก่อนครับว่าจะให้ทำแบบไหนนะครับ
ครับ ก็คล่องไม่อยู่
ว่าจะให้ทำแบบ แก้ไขเบื้องต้นดูก่อนแกะอันนี้ออกมาดูทำ จูนอย่างนี้ดูก่อนนะครับ
ลิงก์ก็อยู่ครับ
ถ้า
ตัวลิงก์สามตัวเนี่ย
ถ้าถ้าไม่เป็นผลเดี๋ยวช่างเขาก็จะมาเองครับอันนี้เขาให้เราแก้สถานการณ์
ไม่มีเลยครับ
เบื้องต้นดูก่อน
ไม่มีโอลิงก์เลยเลย มันโยกได้นิดเดียวเนาะ
แต่ดึงข้างหน้ามันทำมาได้เยอะเนาะ
อืม
เวลาแทงข้างหลังมันทำมาได้นิดเดียว
อืมแทงข้างหลังได้นิดเดียวเลย
อืม แต่มีขี้น้ำดำๆลงมาเต็มเลย อ๋อจะเอาลูกนี้ไปไว้ข้างหลังใช่ไหม
อืม อืม เออคล่องแล้ว เราตามมันนี้ไปหน่อย
ด้ามไหนพี่
ตามบล็อก นี่ใครโทรมาเนี่ย
โอ้ อานนท์
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ โต โอ้โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณโต ฮัลโหล ฮัลโหล ว่า
มาไปล้างมือ
อ่ะครับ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 
อาจจะเรียง
ครับ ครับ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 จะบอกให้
อะไร
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ
ฮะ
ครับครับ
อะไรอีก
เขาบอกให้พี่เนตรนภาไปเฝ้าของว่าเขาจะไปซ่อมรถ
ใครไปซ่อมรถ
อานนท์กับทีมงานบอกเขาไปซ่อมรถกัน พี่เนตรนภาไปใส่ พี่เดียว พี่เดียวไปใส่ เขาบอกว่าให้ไปเฝ้าของหน่อยเดี๋ยวเขาจะไปออกไปซ่อมรถ นู่นไหนทีมงานรถหกล้อเขาจะไปซ่อมรถนั่นกัน เขาบอกให้พี่เนตรนภาไปเฝ้าของ ไปไหนล่ะตรงที่ พี่เดียว เขาโทรมาบอกไปเฝ้าของหน่อยเดี๋ยวเขาจะออกไปซ่อมรถกัน เขาโทรมาพี่กี้เขาบอกไปเฝ้าของหน่อยเดี๋ยวเขาจะออกไปซ่อมรถกัน เอากระดาษทิชชู่ไหมพี่
เอา
อยู่หน้ารถผม ถอดยากอ่ะมันอยู่ตรงไหนมันคับแคบ อืมออกแล้ว อือ เฮ้ย
โอ้ย
ดีนะทัน ดีนะเป็นมวย
นี่เป็นยังไง ตัวนี้ นี่ลูกนอก
พี่ลองแกะตูดดูไหมว่ามันจะแทงได้เหมือนกัน
อู้ มันหมุนมาทางนี้เลยวะ หายเลย
ผมไปทั้งลำเลยตัวนี้
อู้ฮะ โซโลนี้มันจะมีปัญหาเนี่ย
ตัวนี้นะ
อืม
มันเป็นกับตัวนี้หรือเปล่า
ไปทั้งดุนเลยเมื่อกี้ หมุนอะ เปลี่ยน
เท่ากัน
เข้ากัน
มันก็แทงเท่ากันนะ สลับครับ ลองสลับดูช่างบอกว่าสลับได้ครับ ลองซีนอยลูกนอกไปไว้ลูกใน ทำการประกอบ โอ้ช่างอาจจะระบี โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ